สวัสดีครับ ช่องช้างพังยายเกดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เสร็จจากงานมาครับ รีบเข้ามาเลยครับ หายายครับ มาง้อยายหน่อย แล้วเอากล้วยไปง้อยายก่อน ยาย สวัสดี FC หน่อยเร็ว สวัสดี FC ก่อนเร็วยาย หายงอนยัง มานี่มา ยายงอน มาแล้วมาแล้ว ยายหายงอนแล้ว หายงอนยังยาย ยายจ๋า หายงอนหรือยังจ๋า ยายบอกให้กล้วยจะกินไหมโอ้งอนนานนะดูถอยหลังอีกข้าวโพดเปล่าเอาข้าวโพดให้ยาย ยายไม่ยอมหายงอนเลยครับ หายงอนยังใจจ๋าหายงอนได้แล้วมั้งไปทำงานมาเขาไปทำงานมาเนาะไปทำงานมาเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้หนีไปไหนเลยให้ข้าวโพดกินข้าวโพดครับ ขอขอบคุณผู้ติดตาม 1,001 คนนะครับ ที่ติดตามยายเกดมาตลอด ช่วงนี้ทำงาน ครับ อาจจะวันสองวันลงคลิปทีนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อร่อยไหมยาย หูกลางใส่ด้วยหูกลางใส่ด้วย อร่อยไหม เอาข้าวโพดวางไว้ที่มือครับนี่ อะไรอ่ะก็กินไปดิ ไม่ทำอะไรเลย นี่เอาล้อยางมาให้ยายเล่นนะครับ ดูล้อยายเล่น บี้แบนไปหมดเลยครับ ล้อยางรถ หายงอนยัง มานี่มา เร็ว สวัสดี FC ยัง กระพือหูอ่ะกระพือหู สวัสดี FC แล้วพือหู อร่อยไหมอ่ะข้าวโพดอ่ะ อิ่มแล้วเหรอ แสดงว่ากินทั้งวันแล้วเนี่ยอิ่มแล้วเนี่ย ถืออยู่ที่มือไปถือไปถือมา ท้องยายที่ห้อยก็ยุบมาหน่อยแล้วครับ ยุบมาหน่อยแล้วครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ยุบมาหน่อยแล้วครับ การดีขึ้นครับกินยาครับ กินยาตามหมอสั่งแล้วยายเนาะ กินนะกินนะ โอ้ยายคงจะหายงอนแล้วล่ะครับกินข้าวโพดและที่ให้ หายงอนยัง โอ้ยอารมณ์ดีแล้วก็พือหู ไปไหนอีกอะ ถอยหลังถอยหลัง ไม่หายงอนอีก โอ้หลอกกินอีกเนาะยายเนาะยายจ๋า โอ้ไปแล้วถือข้าวโพด อันหนึ่งไปดีกว่ายายบอก หันดากให้อีกป่ะ ยายนี่ ยายหันตูดโชว์อีก ไปแล้ว ช่วงนี้ผมไม่ทำงานครับ ก็ไม่ได้ค่อยเข้ามานะครับ เข้ามาช่วงบ่ายครับ บ่ายกับเย็นนะครับ ถามว่ายายจำได้ไหมจำได้ครับยาย จำกลิ่นกับเสียงได้อยู่ครับ ถ้าจำไม่ได้นี่ยายจะ มีอาการแล้วครับ ผมยืนห่างจากยายเมื่อกี้ประมาณสัก3 เมตร ยายไปแล้วไปหากินหญ้าดีกว่า ขอขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ไปแล้วยายถือกระโพดไปฝักหนึ่ง ก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับเอาให้ถึงล้านเลยนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ